สวัสดีครับ ทำโจทย์ให้โคตรคล่องกับผม Ajarn Ake นะครับ เราจะมาฝึกวิทยายุทธจี้จุดวิชาคณิตกัน ฝึกลมปราณกันทุกวันคลิปละหนึ่งโจทย์ถ้วนนะครับ คลิปนี้เราจะมาฝึกทำข้อสอบกลางภาคปี หกสาม กันนะครับ
ข้อที่หนึ่งนะครับ เราจะมาหาค่า b ที่ทำให้ลิมิตเจ้าพหุนามตัวนี้นะครับ เอ่อ เมื่อ x ลู่เข้าหา ห้า เนี่ย มีลิมิตเป็น b ครับ วิธีทำข้อนี้จริงๆก็คือถามลิมิตของพหุนามนั่นแหละนะครับ เพียงแต่ว่าเขากำหนดให้ลิมิตของเขาที่ได้เนี่ยมีค่าเท่ากับ b เท่านั้นเอง b เท่ากับลิมิตนะครับ เมื่อ x ลู่เข้าหา ห้า นะครับ ของพหุนามดังกล่าว พหุนามนี้ก็คือ x กำลังสองลบ x ลบสองส่วนด้วย x ลบแปดนะครับ แล้วก็ต่อด้วยลบของ x คูณกับ x กำลังสองบวกห้านะครับ ข้อสังเกตก็คือลิมิตของเราเมื่อ x ลู่เข้าหา ห้า นะครับ พหุนามดังกล่าวเนี่ยไม่มีตัวหารหรือตำแหน่งใดที่แทนค่า x ด้วย ห้า ไม่ได้เลยนะครับ เราแทน ห้า เข้าไปแล้วตัวหารไม่เป็นศูนย์ดังนั้น ข้อนี้จึงง่ายมาก เราแทนค่าแล้วสามารถตอบได้เลยครับ เราก็จะได้เป็น ห้ากำลังสองลบห้าลบสองหารด้วยห้าลบแปดนะครับแล้วก็ต่อด้วยลบห้าคูณกับห้ากำลังสองบวกห้านะครับ ห้ากำลังสองเท่ากับ ยี่สิบห้า ดังนั้นเราก็จะได้เป็น ยี่สิบห้าลบห้าลบสองหารด้วยเลขชุดล่างก็คือห้าลบแปดติดลบสามเนาะ ลบด้วยห้าคูณกับยี่สิบห้าบวกห้าก็คือ สามสิบ นะครับ เพราะฉะนั้นคุณครูได้เป็น ยี่สิบห้าลบห้าลบสองแล้วหารด้วยลบสาม ข้างบนจะได้ สิบแปด นะครับ หารด้วยลบสามด้านล่าง ด้านหลังก็คือ เอ่อ ลบห้าคูณกับ สามสิบ ก็จะกลายเป็นลบหนึ่งร้อยห้าสิบ นะครับ ลบสิบแปดหารสามได้ลบหก ลบอีกหนึ่งร้อยห้าสิบ คำตอบที่ได้ก็คือลบหนึ่งร้อยห้าสิบหก คือค่าของ b ในข้อนี้ครับข้อที่สองนะครับ เราจะมาหาลิมิตของพหุนามนี้เมื่อ x ลู่เข้าหาศูนย์นะครับ ก็ทำโดยการหาลิมิตปกติเนี่ยแหละครับ เพียงแต่ว่าถ้าเราแทนค่าพหุนามนี้นะครับ ทุกตำแหน่งที่เป็นตัวแปร x ด้วยเลขศูนย์ เราจะได้คำตอบออกมาเป็นศูนย์ส่วนศูนย์นะครับ แปลว่ายังไม่สามารถแทนค่าได้เนาะนะครับ จะต้องแก้ไขพหุนามก่อน พหุนามนี้คือ x ส่วนด้วย root x บวกสี่ แล้วลบสองด้านนอกนะครับก็ชัดเจนว่าข้างบนไม่สามารถดำเนินการอะไรกับ x ได้แล้ว แต่ข้างล่างนี้นะครับ ตัวหารของเราเนี่ยเป็น square root เนาะของ x บวกสี่นะครับ แล้วก็ลบสองด้านนอกนะครับ บวกสี่ข้างในกับสองข้างนอกไม่สามารถดำเนินการกันได้ เราเลยจำเป็นจะต้องคูณด้วยผลต่างกำลังสอง อาจารย์เขียนสูตรผลต่างกำลังสองไว้ทางด้านซ้ายมือนะครับ ผลต่างกำลังสอง ผลต่างกำลังสองเนี่ยก็คือ a กำลังสองลบ b กำลังสองเกิดจากการประกอบร่างของ a ลบ b คูณกับ a บวก b นะครับ เพราะฉะนั้น เราพิจารณา root ด้านหน้าเป็น a และ สอง ด้านหลังเป็น b เพราะฉะนั้นก็จะเป็น a ลบ b อยู่ ถ้าเรามี a ลบ b คูณด้วย a บวก b ตรง root นี้ก็จะกลายเป็น a กำลังสองได้เนาะ เพราะฉะนั้นเราจะคูณด้วยของหน้าตาเหมือนกันนะครับ คือ square root ของ x บวกสี่นะครับ แล้วก็บวกสองด้านนอก หารด้วยของหน้าตาเหมือนกันทั้งเศษทั้งส่วนเนาะนะครับ คูณด้วยเจ้า root ของ x บวกสี่นะครับ แล้วก็บวกสองข้างนอก ทีนี้เราจะเห็นว่านะครับ root x บวกสี่มองเป็นหน้านะ ก็เป็นหน้าลบหลังคูณกับหน้าบวกหลังตามสีที่อาจารย์ไฮไลท์เลยเนาะ หน้าลบหลังคูณหน้าบวกหลังสามารถเปลี่ยนเป็นหน้ากำลังสองลบหลังกำลังสองได้นะครับ เพราะฉะนั้นด้านล่างนี้เจอกันก็จะกลายเป็นนะครับลิมิตตัวนี้เปลี่ยนเป็นลิมิตเมื่อ x ลู่เข้าหาศูนย์ข้างล่างก็จะกลายเป็นหน้ากำลังสองก็คือ x บวกสี่ root หายเนาะลบด้วยหลังกำลังสองหลังจากเลขสองก็กลายเป็นสองกำลังสองคือสี่นั่นเองครับ ส่วนค่าข้างบนนะครับก็ลอกมาเหมือนเดิมก็เป็น square root ของ x บวกสี่เนาะคูณกับบวกสองข้างนอกแล้วก็คูณกับ x ไว้ด้านนอกเหมือนเดิมนะครับ คราวนี้นะครับด้านล่างนี้ x บวกสี่ลบสี่จริงๆเราคำนวณแล้วเราจะได้เป็น x เฉยๆถูกไหมครับ ก็กลายเป็นลิมิตเมื่อ x ลู่เข้าหาศูนย์ตัวหารเหลือแค่ x นะครับ ส่วนตัวตั้งนี้ลอกมาทั้งชุดเลยเนาะก็จะเป็น x คูณกับ square root ของ x บวกสี่แล้วก็บวกสองข้างนอกอีกที x ตัวบนกับตัวล่างตัดกันได้แล้วเมื่อเรากำจัดตัวปัญหานะครับ ก็คือตัวหารเป็นศูนย์ออกไปแล้ว คราวนี้แทนค่าตอบได้เลยครับ ก็จะได้เป็นนะครับ root ของสี่นะครับ ก็คือสองบวกด้วยสองข้างนอกนะครับ ก็ตอบสี่นั่นเองนะครับ ข้อที่สามครับ ให้ f เป็นฟังก์ชันเงื่อนไข มีเงื่อนไขออกเป็นสองเงื่อนไขด้วยกันคือ x น้อยกว่าสาม หน้าตา f(x) เป็นแบบนี้ x มากกว่าสาม หน้าตา f(x) เป็นข้างล่างนะครับ จงหาลิมิตของ f(x) เมื่อ x ลู่เข้าหาสามทางซ้ายนะครับ เพราะฉะนั้นการทำข้อนี้คือการหาลิมิตทางเดียวเนาะนะครับ การพิจารณาลิมิตทางเดียวเราจะต้องดูว่า x ลู่เข้าหาสามจากทางฝั่งไหนของสามเนาะข้อนี้ต้องการหาลิมิตเมื่อ x ลู่เข้าหาสามทางซ้ายของ f(x) เนื่องจาก f(x) เป็นฟังก์ชันเงื่อนไขนะครับ และเงื่อนไขมันแยกที่สามทางซ้ายกับสามทางขวาพอดีนะครับ เราก็จะได้ว่าสามทางซ้ายมีความหมายว่าฟังก์ชันของเราเข้าใกล้ x จากทางฝั่งที่น้อยกว่าสามนะครับ เราก็จะได้ f(x) ออกมาเป็นพหุนามบนนั่นเองเนาะ เพราะฉะนั้นเปลี่ยน f(x) เป็นเจ้า x กำลังสามลบยี่สิบเจ็ดหารด้วย x ลบสามนะครับ แต่ถ้าเราแทนค่า x ลงไปตรงๆ เราจะพบว่าลิมิตข้อนี้จะได้ศูนย์ส่วนศูนย์นะครับ แปลว่าเรายังแทนค่าไม่ได้เนาะ เอ่อ เจ้า x กำลังสามลบยี่สิบเจ็ด นี้จริงๆแล้วเรามองเป็น x กำลังสามลบด้วยสามกำลังสามได้เนาะนะครับ x กำลังสามลบด้วยสามกำลังสามได้ หน้าตาแบบนี้คุ้นๆเนาะ ครูให้สูตรผลต่างกำลังสามไว้ทางด้านซ้ายมือนะครับ ผลต่างกำลังสามกำลังสามตามสูตรผลต่างกำลังสามก็คือถ้าเรามีหน้ากำลังสามลบด้วยหลังกำลังสามนะครับ เราสามารถแยกเป็นหน้าลบหลังคูณกับหน้ากำลังสองบวกหน้าหลัง แล้วก็บวกด้วยหลังกำลังสองได้ ดังนั้นหน้าของเรานะครับก็คือ x เนาะนะครับเทียบกันกับ a ส่วนหลังของเราก็เป็นสามเทียบกับ b ของเรานั่นเอง เพราะฉะนั้นเจ้าวงเล็บบนนะครับสามารถเปลี่ยนเป็นหน้าลบหลังนะครับก็คือ x ลบสามคูณกับหน้ากำลังสองบวกกับหน้าหลังก็คือ สามเอ็กซ์ แล้วบวกด้วยหลังกำลังสองก็คือ เก้า นะครับหารด้วย x ลบสามเหมือนเดิม x ลบสามกับ x ลบสามก็จะตัดกัน เมื่อตัดตำแหน่งที่มีปัญหาเรียบร้อยแล้ว เราสามารถแทนค่าตอบได้นะครับ ข้อนี้ก็จะกลายเป็น สามกำลังสองบวกด้วยสามคูณสามแล้วก็บวกด้วยเก้าก็เป็น เก้าบวกเก้าบวกเก้า คือ ยี่สิบเจ็ด นั่นเองครับ ข้อที่สี่ครับกำหนดให้ f(x เป็นฟังก์ชันเงื่อนไขมีสามเงื่อนไขด้วยกันนะครับแล้วก็เอ่อ f นี้ต่อเนื่องบนจำนวนจริงพูดง่ายๆก็คือต่อเนื่องทุกๆจุดเลยนะครับเขาต้องการให้เราหาค่า a กับ b นะครับบวกกันว่าเท่ากับเท่าไหร่จากที่ฟังก์ชันของเราต่อเนื่องทุกช่วงนะครับเอ่อเราจะได้ว่าที่หนึ่งซึ่งเป็นรอยต่อฟังก์ชันก็ต้องต่อเนื่องที่ศูนย์ซึ่งเป็นรอยต่อฟังก์ชันก็ต้องต่อเนื่องคำว่าต่อเนื่องแปลว่าลิมิตทางซ้ายกับทางขวาจะต้องมีค่าเท่ากันนะครับเรามาใช้จุดนี้ให้เป็นประโยชน์เราจะพิจารณาที่ลิมิตของหนึ่งดูนะครับวิธีทำเรารู้ว่าฟังก์ชันของเรานี้นะครับต่อเนื่องที่ x เป็นเอ่อหนึ่งนะครับดังนั้นเราจะได้ว่าลิมิตทางซ้ายของหนึ่งกับลิมิตทางขวาของหนึ่งของ f(x เนี่ยเนาะต้องเท่ากันนะครับต้องเท่ากับลิมิตเมื่อ x ลู่เข้าหาหนึ่งทางขวาของ f(x ทีนี้เราก็พิจารณาลิมิตทีละข้างนะครับลำดับแรกลิมิตเมื่อ x ลู่เข้าหาหนึ่งทางซ้ายของ f(x การลู่เข้าหาทางซ้ายคือการดูค่าการเข้าใกล้เมื่อ x มาจากหนึ่งฝั่งที่น้อยกว่าเนาะนะครับหนึ่งทางซ้ายแปลว่าน้อยกว่าเงื่อนไขที่แปลว่าน้อยกว่านะครับคือเงื่อนไขกลางนะครับใกล้แต่น้อยกว่าเราก็จะได้ว่า f(x ของเราก็จะเปลี่ยนเป็น ax กำลังสองบวก b นะครับซึ่งในกรณีนี้เราสามารถแทนค่า x ด้วยเลขหนึ่งได้เลยเพราะไม่มีตัวหารที่เป็นศูนย์เนาะเราก็จะได้เป็น a บวก b นะครับในขณะที่ ลิมิตทางขวาของหนึ่งนะครับลิมิตเมื่อ x ลู่เข้าหาหนึ่งทางขวาของ f(x) เรากำลังดูการเข้าใกล้ของฟังก์ชัน f เมื่อ x มาจากหนึ่งทางฝั่งที่มากกว่านะครับหนึ่งที่มากกว่าก็จะเป็นสมการล่างเนาะเงื่อนไขที่ฟังก์ชัน f(x) นะครับมีค่ามากกว่าหนึ่ง x มีค่ามากกว่าหนึ่งเนี่ยจะเป็น f(x) จะหน้าตาเป็นข้างล่างนี้นะครับเพราะฉะนั้นเราก็เปลี่ยน f(x) เป็นสามสิบเอ็ดลบ x นะครับในกรณีนี้ก็แทนค่าหนึ่งเข้าไปได้เป็นสามสิบเอ็ดลบหนึ่งได้สามสิบเนาะนะครับดังนั้นนะครับลิมิตทางซ้ายกับทางขวาต้องเท่ากันแปลว่า a บวก b ก็จะต้องเท่ากับสามสิบเพราะว่าลิมิตทางซ้ายเราคิดเราได้ a บวก b ส่วนลิมิตทางขวาเราคิดเราได้สามสิบแต่ว่าฟังก์ชันต่อเนื่องที่หนึ่งแปลว่าทางซ้ายกับทางขวาต้องได้ลิมิตเลขเดียวกันนะครับก็เป็นอันเรียบร้อยแล้วครับ ข้อที่ห้าครับเราจะหาลิมิตของหนึ่งบวกด้วย สามเอ็กซ์ อยู่ในรูทเนาะแล้วก็บวกหนึ่งอีกทีหารด้วย x กำลังสามลบยี่สิบเจ็ดเมื่อ x ลู่เข้าหาสามทางซ้ายนะครับข้อนี้มาแปลกๆเนาะเพราะว่าเป็นเศษส่วนพหุนามชิ้นเดียวไม่ใช่ฟังก์ชันเงื่อนไขแต่ถามลิมิตทางเดียวนะครับข้อสังเกตแบบนี้นะครับลองแทนค่าดูก่อนจะปลอดภัยที่สุดนะครับเรามาแทนค่าดูกันครับ ถ้าเราแทนค่านะครับ ทศนะครับเป็น x ลู่เข้าหาลบสามเนาะเพราะฉะนั้นสามทางซ้ายนะครับก็จะกลายเป็นหนึ่งบวกด้วยสามคูณสามเนาะบวกด้วยหนึ่งอีกทีแล้วก็หารด้วยสามกำลังสามก็คือยี่สิบเจ็ดลบยี่สิบเจ็ดนะครับเราจะเห็นว่าข้างบนเนี่ยมันไม่ใช่ศูนย์เนาะนะครับแต่ข้างล่างเนี่ยเป็นศูนย์แน่ๆเป็นรูทสิบบวกหนึ่งหารด้วยศูนย์นะครับลักษณะของการที่แทนค่าแล้วได้คำตอบนะครับข้างบนเป็นค่าคงที่ที่ไม่ใช่ศูนย์แต่ข้างล่างเป็นศูนย์แบบนี้เราจะได้ว่าลิมิตข้อนี้แก้ไขยังไงก็ไม่รอดนะครับเพราะฉะนั้นคำตอบของลิมิตตัวนี้ก็จะตอบอยู่ในรูปของไม่บวก infinity ก็ลบ infinity เท่านั้นนะครับเพราะฉะนั้นการทำลิมิตข้อที่ห้านี้ไม่มีความจำเป็นที่จะต้องแก้ไขเจ้าพหุนามนี้นะครับลิมิต เมื่อ x ลู่เข้าหาสามทางซ้ายนะครับของคำถามของเราคือ square root นะครับของหนึ่งบวกด้วย สามเอ็กซ์ บวกด้วยหนึ่งด้านนอกหารด้วย x กำลังสามลบด้วยยี่สิบเจ็ดเนาะตัวนี้นะครับก็จะเท่ากับลิมิตเมื่อ x ลู่เข้าหาสามทางซ้ายนะครับข้างบนอาจารย์เขียนพหุนามเดิมก็คือหนึ่งบวกด้วย สามเอ็กซ์ ทั้งหมดอยู่ในรูทบวกหนึ่งข้างนอกข้างล่างเพื่อให้ง่ายนะครับอาจารย์แยกตัวประกอบเป็น x ลบสามกับ x กำลังสองบวก สามเอ็กซ์ บวกเก้านะครับ เราจะดูว่าจริงๆแล้วค่าของพหุนามนี้นะครับมันจะลู่เข้าหาเลขฝั่งบวกหรือเลขฝั่งลบเป็นพอแล้วเพราะสุดท้ายแล้วเราก็จะได้คำตอบว่ามันเป็นลู่ออกนะครับลู่ออกไปหาลบ infinity หรือไม่ก็บวก infinity นั่นเองนะครับเราก็จะมาพิจารณาประจุกันเนาะนะครับเพราะฉะนั้นอาจารย์เขียนเป็นสามวงเล็บนะครับหารกันนะครับตัวบนเนี่ยเราแทนค่า x ด้วยเลขสามได้นะครับเพราะฉะนั้นวงเล็บแรกก็จะกลายเป็นเหมือนที่ทดไว้ก็คือ root สิบบวกหนึ่งเนาะส่วนวงเล็บด้านล่างนะครับด้านหลังนี้ถ้าเราแทนค่า x ด้วยสามก็สามารถบอกได้ว่าเป็นเลขบวกเลขลบเนาะเพราะใส่สามเข้าไปก็จะกลายเป็นเก้าบวกเก้าบวกเก้าได้บวกยี่สิบเจ็ดนะครับเก้า สามตัวบวกกันได้ยี่สิบเจ็ดแต่ว่าสำหรับวงเล็บหน้าเราไม่สามารถแทนค่า x ด้วยสามได้เพราะถ้าใส่สามเข้าไปก็จะกลายเป็นสามลบสามมีค่าเท่ากับศูนย์ไม่สามารถบอกได้ว่าเป็นเลขบวกหรือเลขลบนะครับแต่ตอนนี้เรากำลังดูการเข้าใกล้จากฝั่งที่น้อยกว่าสามเนาะ x น้อยกว่าสามเพราะเลขที่น้อยกว่าสามลบด้วยสามก็จะติดลบนะครับก็จะติดลบจากตรงนี้เราจะเห็นแล้วว่าชั้นบนเป็นเลขบวกชั้นล่างเป็นเลขลบกับเลขบวกคูณกันเพราะฉะนั้นเลขสามตัวนี้เมื่อหารกันเสร็จก็จะติดลบเสมอนะครับเราก็จะได้ว่าพหุนามดังกล่าวลู่เข้าหาลบ infinity ครับ